สวัสดีครับพบกับผมช่างปอนนะครับ ก็วันนี้มา รายการแกะแบตของ Notebook Samsung นะครับ รุ่นนี้นานละเป็นโมเดล เอ็น พี สามห้าห้า อี สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็แบตเขาเสื่อมแล้วล่ะ แบตรุ่นนี้เปลี่ยนง่ายครับ ร้านเราก็รับเปลี่ยนอยู่นะ ก็ แบตอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตก้อนใหม่นะ วิธีเปลี่ยนของมันนะครับ มันจะมีสลักอยู่สองข้าง ถ้าเกิดว่ามันชนหากันเข้าอย่างนี้นะครับ ชนหากันอย่างเงี้ย แสดงว่าแบตนั้นนะทำการล็อกอยู่ หนึ่งวิธีการที่จะเอาแบตออกก็คือดึงสลักสองข้างออกพร้อมกันสองครั้งเนี่ย ให้มันห่างกัน ให้มันขนานกัน ดันมันออกไปข้างๆซ้ายขวา สองอันเลยนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้คือสามารถเอาแอดเอาแบตออกได้แล้วนะครับ อ่า อีกทีนะฮะ ก็คือสลักมันล็อกมันล็อกนะครับ ถ้าล็อกเนี่ยมันจะชนกัน มันจะชิดกันชิดไปทางกึ่งๆกลางๆนะครับ วิธีออกก็คือดันมันให้มันจะมีเสียงแป๊บ นี่คือสลักหลุดแล้ว แล้วก็สไลด์ออกไปข้างหน้าได้เลย แค่นี้ครับ ใครที่แบบ เอาออกข้างเดียวแล้วดึงอย่างนี้อย่าทำนะฮะ สลักอาจจะ เกิดความเสียหายได้นะครับ ให้เอาออกสองข้างนะฮะ และดันออกพร้อมกันนะครับ จะออกพวกเอาออกทีละข้างหนึ่งแล้วดึงทีละข้างหนึ่งอย่างนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ มันทำได้ครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำ อันนี้ก็เป็นแบตก้อนใหม่นะครับ แบตก้อนใหม่เลย แล้วก็วิธีใส่ก็ ตรงๆเลยฮะ ใส่แล้วก็ดันมันเข้า แค่นี้เอง สลักก็ล็อกแล้ว รุ่นนี้เปลี่ยนไม่ยากครับ แค่ ดึงสลักให้ถูกวิธี จะได้ไม่เกิดความเสียหายนะ นี้เครื่องกำลังเข้าหน้า Windows นะครับ อืมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูกล้องหลังนะ นี่ครับ แบตเตอรี่ ที่เปลี่ยนไปนะครับ นี่นะ โอ้สั่นมือสั่น นี่ครับ ชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้นะ แต่คราวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเสียบสายชาร์จอยู่คราวนี้ผมอาจจะลองถอดสายชาร์จดู ดูซิว่ามันจะยัง on ผ่านแบตได้อยู่ไหม อืม อันนี้ on ผ่านแบตยังไม่ได้แต่ขึ้นชาร์จ เดี๋ยวต้องตรวจเช็คอาการต่อไปครับผม ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ